อันนี้คือทุเรียนเจ็ดลูกเจ็ดร้อยบาท เยอะมากเนื้อแน่น เนี่ยเห็นไหมว่ามันมีเนื้อแบบ มันได้เนื้อทุกภูจริงๆนะ ดูความเปลือกบางสิ คือเปลือกแบบบางมาก วันนี้แม่ได้แม่ได้ทุเรียนมานะคะ ไซส์ mini mini ที่เขาบอกว่าเปลือกบางเนื้อเยอะนะคะ แม่เลยจัดมาทั้งหมดเจ็ดลูก ลูกละร้อยทุเรียนลูกละร้อยเจ็ดลูก วันนี้งบแค่เจ็ดร้อยบาท เราจะได้ทุเรียนเยอะแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้เยอะแค่ไหน แต่คือแม่คัดคัดตัวที่แบบว่าพูสวยๆมาแล้วนะ มันเป็นแบบ mini mini มาก ลูกเราไม่ถึงโลนะคะ ลูกเราหกเจ็ดขีดเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลย มันคือมันพร้อมทานหมดแล้ว วิธีการดูนะคะหนึ่งดูจากขั้วเนาะ ปิงหลุดแล้วก็ถือว่าสุกแล้วนะทานได้ หนามนะคะ หนามเนาะเวลาเราบีบหนามแล้วมันยวบหากันนะคะ นั่นก็คือสุกแล้วเหมือนกัน ถ้ายวบเยอะนิ่มเยอะเปลือกมันนิ่มเยอะนุ่มเยอะก็แสดงว่ามันสุกมากแล้วนะคะเอออันนั้นก็คือแบบทานได้เลยแน่นอนอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มเริ่มแกะนี่อันนี้เห็นไหมอันอย่างเงี้ยสุกแล้วแน่นอนมันแตกมาแบบนี้แล้วเนาะไอ้สุกสุกแบบเนี้ยมันแกะง่ายมากทุกคนไม่ต้องใช้ถุงมือกันเลยเพราะว่ามันไซส์เล็ก มันไม่เจ็บหรอก <laughs> เราก็เซียนเซียนอยู่แล้วนะ เราก็เซียนเซียนอยู่แล้วนะ จ้วงเข้าไปแล้วก็บิดได้เลย บิดแบบนี้ นี่นะ นี่นะคะเราก็จะมาบิด ยา ดู เปลือกบาง เปลือกบาง หอมเนื้อเหลืองแบบ นี้เลยหนึ่งเม็ด อันนี้แบบมันมันห่วงไส้ดูความห่วง อย่างเงี้ยเรียกว่าทุเรียนห่วงไส้นะ ก็จะแบบ ตัวไส้มันก็จะยังติดอยู่ อุ้ยดูมันได้เยอะอยู่นะเนี่ยลูกละร้อยนะคะไม่ได้มาแค่เจ็ดลูกนะเพราะว่าลูกอื่นคือภูมันไม่สวยแล้วลูกแรกเราได้เนื้ออย่างนี้ นี่คือหนึ่งลูกแรกนะ หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวดูลูกที่สอง เดี๋ยว ไอ้นี่คลิปเอานะแบบ speed เอา speed ให้นะคะ มันง่ายแบบนี้มันจะเปลือกบางแบบนี้นี่ อุ้ย เนื้อแบบ จิ๋วแต่แจ๋ว จิ๋วแต่แจ๋วอยู่นะคะ หมดแล้วนะสองลูก โอ้ดูแบบพูน้อยๆก็ยังแบบมีอ่ะ มีเนื้อทุกพูจริงๆนะคะ เราซื้อแบบ ลูกละร้อยมาเนี่ยจะได้กินเนื้อเยอะแค่ไหน โอ้ย ดูความเปลือกบางสิคือเปลือกแบบบางมาก ดูเนื้อนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วเนื้อเหลืองอร่อยน่าน่าทานมากเลย มีเนื้อทุกพูดูป่ะ พูเล็ก พูเล็กแค่นี้ก็คือยังมีเนื้อน่ะ ว้าว นี่ พูนี้ใหญ่อย่างนี้เลยนี่ พูนี้ใหญ่ อุ้ยแล้วดูเปลือกดิ ดูเปลือก เปลือกคือแบบ แทบจะติดเนื้อเลยเปลือกแบบบางมาก นี่ดูหนึ่งพู พูนี้ใหญ่นี่แม่เลือกมาต้องแบบใส่ตุ้มๆอย่างนี้ นี่คือ อันนี้คือสามลูกนะต่อลูกที่สี่ นี่เพิ่งจะลูกที่สี่นะคะ ลูกที่สี่ แกะไม่ยากนะลูกเล็กๆเนี่ยใครที่แบบว่าอยากเริ่มแบบลองแกะทุเรียนเนาะ ดูค่ะ ดูค่ะ นี่เนาะเนี่ยพูเล็กพูน้อยก็คือได้เนื้อหมดทุกพู ลูกละเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท ได้มาวันนี้เจ็ดลูก อุ้ย นี่ เปลือกบางอยู่นะ คุ้มเนาะนี่บีอย่างนี้เลยจ้ะ ดูสิ น้อยๆแต่แบบ มีเนื้อทุกอนูนะทุกคนเจ็ดร้อยเนี่ยแม่จะได้เยอะแค่ไหน เนื้อเกินหนึ่งกิโลแน่นอนคุ้มแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ชั่งเนื้อล้วนก็แบบ หกร้อยเจ็ดร้อยละ ชั่งเนื้ออย่างเดียวแม่ยังไงแม่ก็ได้ ได้เกินแน่นอนแม่คุ้มแน่นอน นี่คือเนื้อสี่ลูกไปกันต่ออย่าหยุดอย่าหยุดยังไม่หมด ทุกลูกคือแม่คัดมาแล้วนะคะว่ามันเนื้อกำลังทานหมดเลยแม่ไปเลือกเองนะตัวเนี้ยแม่อยากรู้ว่ามันจะคุ้มไหม เนี่ยเห็นไหมว่ามันมีเนื้อแบบ มันได้เนื้อทุกพูจริงๆนะ เม็ดเล็กเม็ดน้อยแต่ว่า มีเนื้อทุกพู ไม่มีแกน เปลือกมันบางจริงๆ เปลือกบาง เดี๋ยวขอ ขอแอบชิมเนื้อหน่อยนะ อืม ปลาหวานแบบ หวานกรอบอร่อยเลยอะ เนี่ย คือเนื้อมันก็คือเต็มภูแบบนี้ อันนี้มาแชร์เทคนิคว่าเวลาเราไปซื้อทุเรียนอะ ถ้าเราไม่ซีเรียสนะ ซื้อลูกเล็กก็ได้ไง เนี่ย มันจะถูกกว่าด้วย อืม ขอกินอย่างนี้ เห็นแล้ว อดใจไม่ได้ ความแก่เนื้อลีบเม็ดเล็ก อืม ไม่ใช่เนื้อลีบ เม็ดลีบ ไม่ต้องซื้อลูกใหญ่ก็ได้ ได้เนื้อเหมือนกัน เนาะ แล้วลูกเล็กอ่ะ มันจะประหยัดกว่า นี่นะคะ ลูกละร้อย เดี๋ยวมีใหญ่สุด นี่ อันนี้ก็คือเลือกมาแล้ว คัด คัด คัดเนื้อมาแล้วค่ะ คัดเนื้อมาแล้วที่ร้านว่าเอาแบบกรอบนอกนุ่มในกำลังทาน แล้วก็คือเป็นทุเรียนแบบว่าแก่ แก่จริงไม่ได้แบบว่าป้ายยาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทุเรียนเขาก็จะเป็นทุเรียนแก่ๆแบบลูกเล็กเนี่ย ลูกเล็กเนี่ยไงมันก็คือสุกธรรมชาติ เป็นแบบสุกธรรมชาติเลย เนี่ยแล้วเนื้อแบบ เนื้อแห้ง ดู มันสามารถแกะแบบนี้ได้ จิกเข้าไปที่เปลือกอ่ะ มันก็คือ ฉีกออกได้เลย คือทุเรียนมันแก่จัดไงคะ เนี่ยเนาะ แก่จัดแบบเนี้ย ไป โอ้ เหลือลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายค่ะจะไป แป๊บเดียวเอง อืม นี่ ถ้าแก่จริงต้องอย่างนี้ได้ นี่สาธุลูกละร้อย เปลือกบางๆแบบนี้เลย เห็นไหม เปลือกบางมากนะคะ ร้อยเดียวคุ้มไม่คุ้ม เอาอะไรมาไม่คุ้ม ไป บีอย่างนี้เลยค่ะ เรียบร้อย หมดยัง เอออันนี้ อันนี้น่าจะไม่มีแล้ว confirm ว่าน่าจะไม่มี อุ๊ย บ้าบอ บ้าบอ มีเนี่ยแม้แต่น้อยๆนี่ก็คือมีเนื้ออยู่เลยจ้า บ้าบอจริง เรียบร้อย นี่คือ อุ้ยหนักมากป๋า อันนี้คือทุเรียนเจ็ดลูกเจ็ดร้อยบาท เยอะมาก เนื้อแน่น ได้เนื้อน่าจะประมาณแบบ เกือบสองโลเลยคือหนักมากนะคะ ตัวนี้เนื้อคือแบบหนักๆเลยเนาะเจ็ดร้อยบาทกับทุเรียนลูกเล็กนะคะ ลองดูได้เผื่อแบบว่าช่วงนี้หน้าทุเรียนใครแบบว่าสู้ราคาลูกใหญ่ๆไม่ไหวนะคะ ลองซื้อเป็นลูกเล็กๆแบบแม่ดูก็ได้เนาะ นี่คือเจ็ดลูกลูกละร้อย เจ็ดร้อยบาทได้หนึ่งจานพูนๆแบบนี้เลย ทานได้เลยแบบจุกๆนะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อกัน เอาแบบ โอ้ไม่ต้องใหญ่อะมามาดูเนื้อในกันนะคะ ว่าเอ๊ะเม็ดมันจะแบบ นี่ นี่จ้า จะเป็นแบบนี้เลย นี่คือทุเรียนลูกละร้อยเห็นไหม แล้วคือเม็ดน้อยมาก กรอบนอกนุ่มใน อร่อย เดี๋ยวแม่ขอตัวไปกินทุเรียนต่อแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ วันนี้แม่ไปแล้วขอบคุณค่ะ